ก็ยากจริงเลยดีเลย
ลงบุญ
ว่าอีก็จะบอกลุงหน่อย
อันนี้มาจากทางไหนเนาะนี่เนาะ อาจารย์บุญ เบอร์คือเหลี่ยมดีแต่เนาะ
โอเต้น้ำ
สวัสดีครับทีมงานสาย3ครับวันนี้มาเยี่ยมสนามเพชรเกษม48ครับ
อันนั้น ลุงพล
โอ้โห
เพราะว่ามือช่องมันต่างกันนะต้องให้มือขาม
ลบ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 
เพราะว่าขานี่ส่งดี
ชงดีจะเสเจ็บขาอยู่เนี่ย
โอ้ย
เต้กับแพ้ก็เก่าเลยแล้วหน่อย เต้ชื่อ
มันน้อยมันช่องบ่ได้มันปอกลูกเดียวลากมาที่นี่
โอ้ตะกร้อพวกนี้วะ โอ้นิ่งขนาดเลย ปาดตะกร้อ อันนี้เพิ่นมาจากทางใดนี่ทีมงานทางใดนี่
บ่รู้ซื่อเนาะ
หาเพิ่นทีมงานทางใดนี่
ตั้งแต่ถามเพิ่นที่ละมาทางลาดยางทางคอนกรีตนี่นะ
เอาเดินสายพอกันสองของฝั่งเลย <laughs> ปาดนิ่งขนาดเลยฟังนี่ไหม
แต่ทั้งซ้ายทั้งขวาเว้ย
โอ้โห
น่าจะที่นี่มันแดกข่าวก็มึงหน่อย ในคู่ดีขนาดมื้อนี้เฮา
มาครับแต้ม 1-2 ครับ
เตะบ่ได้เงินจังเทื่อเตะเจ้าเตะเตะไปอยู่นี่ว่าเบาเราโยน
ทีมงานสาย 3นี่อยู่ข้างในครับ ข้างหน้านี่ก็คือทีมงานเดินสายเหมือนกันนะครับ โอ้โหลูกนี่ หุ่นเราบึกบึนดีขนาดเลยปานในแบบ
เซอร์มันเตะตะกร้อ นอนเด้อคุณบอลเด้อข้าวโพด
แต้ม 2-2ครับ
นอนเด้อเด้อ
เยอะได้มาบอลน่ะ
ขา สมองกับขาไปมันสั่งการบ่ทัน
ออกครับ
เขาก็ใส่
3-2
แต่เขาสิเสิร์ฟดี เสิร์ฟดี หน่อยโป๊กมาลูก
โอ้ยยกสวยครับยกสวย
เสีย
อ้าว ยังอยู่ครับ
เตะซ้อนกันสองศอกคุณนี่ ซ้อน
โอ้
ว่าผู้ส่งมันขาไปที่นี่กลับมามันขา
สนามเพชรเกษม48ครับ
เมื่อยเนาะ
โอ้ เหมือนลงไหม เนาะ ก็เหมือนลง
เด็กน้อยก็อยากรับ มึงพากูรับสลับน้ำมึง
กรรมการบอกออกนะครับแต้ม3-2ครับทีมงานสาย3เสิร์ฟครับ
มึงอีก
โอ้สวยครับสวย
คู่กันตั้งแต่เช้า ได้แล้วก็เสียเสียแล้วก็ได้อยู่หั่น
สูสีครับช่วงต้นเกมครับ2-3ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับ โอ้โหลูกนี้
เบิดเงิน น้องเงินกับเขา
ตัดหัวเน็ตมาสวยมากโอ้ลูกนี้ สนามเพชรเกษม48ครับ วันอาทิตย์ครับวันนี้ก็ทีมงาน นักกีฬาก็มาพอสมควรครับวันนี้ทีมงานสาย3ครับมาเยี่ยมสนามครับ แล้วก็มีแต่ก็ทีมงานเดินสายก็ เข้ามาด้วยครับไม่รู้มาจากไหนนะครับไม่ได้ถามครับ เกือบดีครับ
เดี๋ยวพ่อใหญ่ขึ้นต้นกฐินก่อน พ่อใหญ่ขึ้นต้นกฐินก่อน
3-4ครับ โอ้รับหลังเท้าสวยมากครับโอ้โห มันแดดนะครับ เวลามองขึ้นก็จะเจอแสงแดดหน่อยครับแสบตา มองไม่ถนัดเท่าไหร่ โยงหลังครับ ล้นมาแล้วครับ สวยๆ โอ้โหลูกเหยียบ พม่า เหมือนนะ อ๋อ สายรายงานมาบอกเป็นทีมงานพม่านะครับ พื้นค่อนข้างจะนิ่งนะครับเหนียวมากรับตะกร้อนิ่งมากครับพม่า
นิ่งคือเขานิ่งเกินพ่อนิ่งกว่าเขา
เหมือน ลดเสียงหน่อยนึงลดเสียงหน่อยนึงลูก
นิ่งจนรับ สไตล์ข่อยว่าซั่นแม่นบ่ นิ่งนิ่งนิ่ง
5-4ครับ เอาครับเป็นอันว่าทีมงานพม่าครับเจอกับสาย3ยังได้นะครับโอ้โห สวยงามโอ้โหวางลูกนี้สวยมากครับ
เบิ่งผู้ชม นิ่งๆคือเขา แต่ว่าอย่านิ่งเกินไป
ปัญหาดอกบ่ลงจักเทื่อไป
เอาลบ เปิดหัวครับตะกร้อไหลเข้าหน้าเน็ตครับโอ้ไม่ทันแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับตะกร้อบ้านนอกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ก็ตะกร้อบ้านนอกเช่นกันนะครับ ปาดครับลูกนี้ยังอยู่นะครับ โอ้โหวางสวยงามมากครับอ้าวล้นมา โอ้โหขึ้นเหยียบจังหวะนี้ครับ เปลี่ยนข้างครับ เกม12แต้มครับ <laughs> ครับทีมงานสาย3ก็ขยับเข้ามาอยู่หน้าเฟรมนะครับ ทีมงานพม่าก็ขยับไปอยู่ฝั่งนู้นอ้าวเข้าช่องครับเหมือนจะไม่มีคนรับนะครับ เกือบจะหลง <laughs> ทดสอบเป็นมาทดสอบไส้ปะ <laughs> 5-6ครับเปิดโอ้เปิดหัวอยู่ดีมากครับลูกนี้ โอ้ ขึ้นกระทืบ ขึ้นกระทืบลงยังไงจากมันคือแข้งแต่ว่า โอ้โห ทีมงานพม่าเดี๋ยวนี้พม่านี่เขาเก่งมากนะครับ โดย จังหวะเวลาลูกเสิร์ฟ topspin ลูกเสิร์ฟฟรีนี่โอ้โห โอ้โหลูกนี้
ของลงซื่อ
นี่ครับแต่ก็มีความฟิตและมีความคล่องตัวครับทำได้ดีครับ สวยงามครับ นี่ครับ อ้าวยังอยู่นะครับแก้ไปก่อน ออกครับ6-5ครับ หลังครับลูกนี้เปิดยังอยู่นะครับสวยงามครับ โอ้ลูกนี้มันงามโพด งามไปงามไป
อย่างจีนโอ้ยมันมานิ่งเลยเนาะ นักกีฬาถ้าไม่คุยกันให้ออกนอกสนามเลยนะครับนักกีฬาต้องคุยกันหน่อย <laughs> ไม่นิ่งจริงแล้วก็
เสิร์ฟหยอดโอ้สวยงามมากครับ ปาดโอ้เกือบติดเกี่ยวนะครับ
ยังไม่เห็นมันคุยกัน
ทีมงานฝั่งพม่านี่ น่าจะเป็นพม่านะครับเพราะว่าเขาบอกว่าทีมงานพม่าพื้นค่อนข้างจะดีครับ
ตะโกดูเลย
เปิดหัวครับลูกนี้ยกขึ้น โอ้ยังอยู่นะครับ กลับหลังหันโอ้ลูกนี้หันหลายตลบ <laughs> หมุนมากไปนะครับกลับหลังหันมากไปครับมองไม่เห็นลูกครับ
หมุนเลยเมาเลย แอมล็อก
เปิด โยกก็ห่างนิดนึงครับเตะโอ้โหลูกนี้แหละครับต้องออกเต็มแล้วครับ
อย่าเดี๋ยวมันแปบเข้าเดี๋ยวมันแปบ
ว่าแป๊บดอมันไปแป๊บเราไปขุดมันมาตั้งนานแล้ว
5-7นะครับ
มันหายจะไปแบกมันแล้ว
โอ้โห แข็งแรงมากนะครับกล้าม
แป๊บๆเลยหัวเปียก
ฝาว่ะ
ตัวใหญ่แล้วครับ แข็งแรงมาก
เปียกอย่างเดียวบ่หัวนั่นน่ะจักแม่นเปียกยังบ่ เปียกของเปียกคือไข่เอ้ย
หลังมาแล้วครับลูกนี้เปิดแล้วก็ยกสวยๆโอ้โหติดเกี่ยวงามมากครับลูกนี้
ชาติไปห่างเลย
นี่ครับ
หูแล้ว
โอ้ ยืนรับหลังเท้านี่ง่ายมากครับนิ่งๆเลยนะครับไม่ขยับเลย
แน่นอนมากงานนิ่งกันเลย
เดี๋ยวนี้พม่าเขาพัฒนามากครับเก่งมากครับพม่าเดี๋ยวนี้
นิ่งๆคือเขาเด้อ นิ่งๆเลยเปิดเด้
เปิดหัวแล้วครับยังอยู่ยกสวยงามอีกทีแล้วครับต้องเตะแล้วครับ
นิ่งครับโคตรจนรับ
ยังครับนี่
ทีมงานสาย3นะครับอยู่หน้าเฟรม
ก้าวขาบอกแล้วฟ้าตอนนี้
<laughs> โอ้โห5-8นะครับโอ้โหสุดยอดมาก
แอว
เสิร์ฟตัดเข้าหัวนะครับลูกนี้เปิดง่ายมากยัง
แล้ว
นี่แหละครับ
โอ้แสดง
เขียวยังไงครับเขียวธรรมชาติมากครับลูกนี้
เรื่องมันตะกอนยางรถสนามนี่
เขียน มาเขียนใส่มือมาเขียนข้างเขียนแน่แต่เดี๋ยวย่าน
รู้มัดแต่ขา
8-5ครับ
เขียนใส่มือกับย่านรู้
โอ้เสิร์ฟดีมากครับลูกนี้
นี่นะ
ต้องเตะครับเตะทุกลูกแหละครับ เพราะว่าเหยียบไปนี่โดนเกี่ยวครับ
ดีไหมล่ะของมันดีเดี๋ยวดูเรื่องเนี่ยกล้องใหญ่น่ะ แตกแอวแล้ว
เอาเข้า5-8
แอวยากเลยถ้าไม่ได้หยอดจริง ถ้าหยอด
นะ จังหวะขึ้นทำนี่กระโดดขึ้นแล้วก็ตบเท้าลงนะครับเขียวครับ
เกินเนี่ยนิ่งดีมาก
นี่ครับยกสวยเหมือนกันนะครับโอ้ฝั่ง ทีมงานสาย3นี่พลาดเองนะครับ
ขนาดเขาเจ้าเล่นดีๆไปนี่เขาเจ้ายังรับตาหมู่
โยงข้างหลังนะครับลูกนี้ยกสวยนะครับ เอายังติดหัวนะครับ ไม่ โอ้โห อาวุธหลักๆนี่ก็คือข้ามเขียวนะครับแต่เขียวนี่เพชฌฆาตมากนะครับ <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้
เดี๋ยวพอ2-1ฝั่งนู้นน่ะ
เห็นเขา
10-5ครับแต้มขยับไปแล้วครับลูกนี้ยกคือ ยกเข้าก็ยังสวยอยู่นะครับต้องเตะนะครับดูครับ ยืนรับลูกแบบไม่สะทกสะท้านเลยนะครับ
ไม่ได้หรอกพอเบิกเข้าไป เกต
โอ้โห ลูกนี้ครับเตะ
เอาแล้วครับไปแล้ว
สวยมากนะครับแต่จังหวะเบรกไม่อยู่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหจังหวะการเตะครึ่งรอบ เตะครึ่งรอบนี่กระโดดลอยตัวเตะเลยนะครับ
มันไม่ได้หรอมั้ง
อืม
มาเตะมาออกจังซี่แล้วก็ได้เตะรอบเดียวนั่นแหละ ก็
ไม่เป็นไรก็ถือว่า เขาพม่าเขาไม่ค่อยกักหรอก เวลาเขาเตะเขาไม่ค่อยกักเหมือนคนไทยคนไทยนี่กัก
เดี๋ยวให้มันมาก่อน
เดี๋ยวรถไก่ก่อน
บอกวันอาทิตย์หน้ามาเดี๋ยว
เรียก เรียกตะนะมาดิเรียกตะนะมาไป
บ่ตอนนั้นเอาเด็กหน่อยซุม ตำรวจมา
ก็เรียกมาที่ไปเรียกมาเรียกมา
โอ้ยบ่อยู่หรอก อยู่นี้ไปใช้แล้ว
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมนะครับโจ้ทีมนั่นนะทีมงานรับวิถีนะไม่เข้ามานะ10-6ครับ
มือจังซี่เขาบอกโจคือบ่มาวะ
เออ
ขณะนี้กำลังถ่ายทอดออกอากาศอยู่ทาง ช่องตะกร้อบ้านนอกนะครับ
ไม่บ้านนอก
เห็นเขาเฮ็ดแต่เฮ็ดน้ำนอลูกนี่
<laughs>
ที่ลงบอกตะกอนบ้านนอกบ้านนอกที่ไหน
เปิดหัวครับลูกนี้ยกเข้ามานี่ครับ
เท่ก็ได้เด้เท่บ่ได้อ่านไปเด้
ตัวทำฝั่ง ทีมงานพม่านี่แข็งแรงมากนะครับ ต้องเตะแล้วครับ ต้องเตะครับ ปาดเขียวไปนี่ก็โดนเกี่ยวนะครับ
ถ้ามันเบิ่งไลฟ์สดเดี๋ยวมันก็เข้ามาเขาบอกโจ
บทอันนี้บ่ได้ไลฟ์สดบ่มีเน็ต
เอาไว้ไปตัดต่อยคนเบิ่งเว้ย
บอก
เขาสินำมา
เอามาแน่เอามาแน่เปิดเอามาแน่สิเอา มีเน็ตบ่มีเน็ตมาเปิดนะ โอ้ยอ่อน
กูนึกว่าไลฟ์สดเล็บจระเข้
มันบ่มีเนาะไม่ได้เติมไม่ได้อันนี้ไว้ พลาดกระสร้างมันให้ได้ติ
ลองเบิ่งนะทางนี้จะเปลี่ยนเน็ตไว้บ่ซั่นนะ
6-10ครับ ดูครับเปิดหัวครับเปิดหัวนี่
น้ำหน่อยนี่สองเสีย
จังหวะเปิดหัว ข้ามไปหาตัวยกนี่พอดีเลยนะครับ10-6ครับ
พี่บุญเขายังไม่คิวอยู่เลย
ชื่ออะไร
โอ
เจ้าก็
้
ทุนนะค่อยก็ไอ้น้อยอย่างส่งๆไง
ต้องเตะแล้วครับ
ข้ามมุน ลงคิวไว้เห็นไหม
เดี๋ยวเฮาคู่กับใช่ได้บ่
บ่ได้
ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
บ่ผ่านเฮาบ่ผ่านแต่ลุงพลเฮายังบ่ผ่าน
บ่ผ่าน
ลุงคนยังวันเราเตะได้ค่อยยังไม่เตะบ่ได้เนาะ
มันบ่ผ่าน
มันบ่เข้ากัน
บ่เอาเฮาให้บักใช่ข้ามตัวเดียวไป เอามา คิวตัวนี้บ่ต้องไปลบเอา คือเตะใช่
เฉยไม่ว่าล้มด้วยไง
เสือเบิดเลยก็ได้ไป
ตกใจ ไปเนี่ยพ่อยเข้าไปข้างใน
ไปเตะลงเมือง
เอาสิตัวแรกข้างกับเพิ่นไปเฮากับเพิ่นเนี่ย
ลุงอุตส่าห์ลากมาให้นั่ง
ไป ไม้กับโตก็เอาตัวโยกมา
ตัวอย่านั่นน่ะวิทูลมันบ่ไหว
พี่ทุนบ่ไหว
ถ้าตัวจบหน่อยเดี๋ยวเฮา
11-6ครับเกม 12 ครับโอ้ลูกนี้ออกครับ
ใช่บ่ได้ตัวเฮากับมึกบ่ซั่นเอาไหม เฮากับมึกจังซั่น เอาไหมล่ะตัวกับหน่อยเฮากับมึกจังซั่นนั่นแหละตัวก็บ่เอาอ่ะ ตัวก็สิกินแต่วิทูลน่ะวิทูลเฮ็ดให้เฮาบ่ได้เฮาก็เฮ็ดบ่ได้
วิทุนมันบ่ได้ซ้อมตะกร้อมันบ่ได้ถือตะกร้อเลย
เอาไหมล่ะ ก็แค่วิ
เอาท่านถ้าได้ลง ลงคิวเดียวเขาเลย200กระเตะ
อันไหน
มันได้ลงแล้วไง
ลงเอาคนตัวอื่นกันได้
ลงแล้วมันสู้บ่ได้มันสู้บ่ได้
อ๋อเขาก็เตะเดียวเลย
โอ้โหลูกนี้
เดียวก็ได้เดียวข่อยเฮาบ่นั่นเฮาบ่
เกมครับ
ก็ลงเกมเดียวไปเลย
แต่เดียวก็ต้อง ค่ำๆ
ครับ ทีมงานพม่าก็ชนะทีมงานสาย3ไปครับ ขอแก้ทันทีเลยครับ
เอาไหมล่ะ